อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
แฟนแมนยูลุ้น เอริก เทนฮากแจงเคสลิซานโด มาร์ติเนสหลังโดนเปลี่ยนออก เอริค เทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุอาการเดี้ยงของมาร์ติเนสดูไม่ร้ายแรงอะไรพร้อมบอกว่าปีศาจแดงเสียบอลง่ายๆเยอะมากในเกมที่เฉือนชนะวูฟ เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าอาการบาดเจ็บของลิซานโด มาร์ติเนสปากหลังตัวเก่งไม่น่าจะเป็นข่าวที่ร้ายแรงมากนัก หลังกองหลังอาร์เจนตินโดนเปลี่ยนออกในช่วงพักครึ่งของเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ปีศาจแดงชนะวูฟวันเดอร์เลอร์ 1-0 เกมนี้มาร์ติเนสได้ลงเล่นเป็นตัวจริงร่วมกับเรฟฟารานแต่กลับกลายเป็นว่าในช่วงครึ่งหลังวิกตอร์ เดเดเลฟถูกเปลี่ยนลงมาแทนที่เขาทำให้หลายฝ่ายตั้งประเด็นว่าเกิดอะไรขึ้น เขามีปัญหานิดหน่อยตรงข้อเท้ามันเป็นอาการบาดเจ็บเกี่ยวกับเอ็นเราจะต้องรอดูผลอีกทีแต่ผมไม่คิดว่ามันเป็นอาการที่หนักหนาสาหัสอะไรเราต้องรอดูภายในสัปดาห์นี้ว่าอาการของมันเป็นยังไงบ้าง กุนซือชาวดัตช์เสริมว่าจุดผิดพลาดร้ายแรงของแมนยูในเกมนี้คือการเสียบอลง่ายเกินไปหลายครั้ง เราเสียบอลง่ายๆเยอะไปนั่นไม่ใช่เรื่องที่ดีแต่คุณต้องลงเล่นก่อนแล้วจากนั้นจึงสามารถปรับปรุงตรงจุดนั้นได้เมื่อคุณเสียบอลง่ายๆแล้วมันก็เท่ากับว่าคุณมอบโอกาสให้กับคู่แข่งมีโอกาสใช้เกมสวนกลับเร็วเล่นงานคุณได้และคุณต้องมาคอยวิ่งไล่ตามพวกเขาแต่ผมคิดว่าเราออกวิ่งกันได้ดีและรับมือกับมันได้ดีด้วย เวสต์แฮมขอบายรอเซ็นแม็กควายไม่ไหว เวสต์แฮมมีแนวโน้มว่าจะไม่อดทนรอการเซ็นสัญญากับแฮร์รี่แม็กควายที่ยืดเยื้อยาวนานอีกต่อไปแล้ว โดยเทเลกราฟสื่ออังกฤษรายงานว่าเวสต์แฮมกำลังพิจารณาที่จะถอนข้อเสนอขอซื้อแฮร์รี่แม็กควายในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เนื่องจากประเมินแล้วว่าต้องใช้เวลาอีกนานกว่าที่การเซ็นสัญญาจะแล้วเสร็จ รายงานข่าวระบุว่าเวสต์แฮมบรรลุข้อตกลงกับแมนยูที่ราคา 30 ล้านปอนด์แล้วและสัญญาส่วนตัวกับแม็กควายก็ดูจะเป็นไปอย่างราบรื่นแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเชื่อมาว่าเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษกับต้นสกัดเรดเดวิล ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเดอะแฮมเมอร์แต่อย่างใด คาดการณ์ว่าอาจเป็นเรื่องที่แม็กควายต้องการเงินค่าตอบแทนจากแมนยูเพราะค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นจากการได้โควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแต่การไปเวสต์แฮมจะได้รับค่าเหนื่อยลดลง ประเด็นดังกล่าวทำให้การเซ็นสัญญาไม่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างที่เวสต์แฮมตั้งใจเอาไว้และไม่มีทีท่าว่าจะได้บทสรุปเมื่อไหร่ ทำให้ขุนค้อนไม่อดทนรอหลังจบฤดูกาลใหม่เปิดฉากขึ้นแล้วและกำลังมองหาตัวเลือกอื่น แม็กควายได้รับแจ้งจากทางสโมสรว่าสามารถย้ายทีมได้หลังตกเป็นตัวเลือกตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กรองจากลิซานโด มาร์ติเนส ลาเฟวาราน วิกตอร์ เดเลฟรวมถึงแบ็กซ้ายที่หุบเข้ามายืนกลางอย่างลุค ชอ นอกจากนี้ยังเสียปลอกแขนกัปตันอย่างถาวรในซีซั่นนี้ด้วย วารานปลื้มโอนาน่าเจิมพรีเมียร์ลีกคลีนชีต ลาเฟลวารานปะกันหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวชื่นชมผลงานอองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูใหม่ที่ประเดิมสนามพรีเมียร์ลีกนัดที่ปราบวูฟแฮมตัน 1-0 ว่าภาพรวมทำได้อย่างน่าประทับใจ ช่วยให้พวกเขาโล่งอกหลายเรื่อง หากไปนับลูกตัดบอลกลางอากาศเหวอจนเกือบเสียจุดโทษนาทีที่ 90+7 ภาพรวมโอนาน่าสอบผ่านมี 2 เซฟจากทั้งหมด 6 เซฟในกรอบเขตโทษ ผ่านบอลสำเร็จ 45 ครั้ง คิดเป็น 86% ผ่านบอลยาวถึงเป้า 8 ครั้งจาก 14 ครั้ง และสัมผัสบอล 62 ครั้ง มิติการช่วยเปิดเกมจากแดนหลังที่เสริมเข้ามาทำให้เซนเตอร์แบ็กแชมป์โลกปลื้มในตัวจอมหนึบวัย 27 นอกเหนือจากการเซฟท่ายาก ผมมีความสุขมากๆที่ชนะในเกมยาก เจอกับคู่แข่งที่ตึงมือ เราเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ได้อย่างแจ่ม ด้วย 3 คะแนนและคลีนชีต สำหรับโอนาน่านี่คือการเริ่มต้นที่ดีของเขา เราจำเป็นต้องอาศัยเวลาเพื่อสร้างความเข้าใจ เข้าขา นั่นคือเรื่องปกติ หมอนั่นเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆอยู่แล้ว คงช่วยเราได้เยอะในฤดูกาลนี้